แค่มีเธอ แค่มีฉัน แค่เท่านั้นที่ฉันพอใจ มีความรัก ที่คอยแบ่งปันอยู่เรื่อยไป จากบ้านเล็กๆก็กลายเป็นหลังใหญ่ แค่มีเธอ อืม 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 แค่มีเธอ
ไอ้คำที่ว่า คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ จะเห็นได้ชัดเจนที่สุด ก็บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ เป็นนักแสดง ก็ใช่ว่าใครทุกคนจะชื่นชอบเราหรอกนะ ยิ่งจะเป็นอะไรที่ให้คนอื่นรักแล้วเนี่ย มันยิ่งยากกว่าการเป็นตัวเองซะอีก พี่อ้อนคะ ก้อยนะคะ คือ ก้อยว่าก้อยไม่เหมาะกับบทนี้อะค่ะพี่
อ้าว ทำไมล่ะก้อย บทมันไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ บท บทมันดีมากเลยค่ะ แล้ว บทก็มันก็ดีด้วยตัวของมันอยู่แล้ว แต่ ก้อยว่า character มัน ห่างไกลจากตัวก้อยมาก
ไม่หรอกก้อย บทเนี้ยต้องเป็นก้อยเลยนะ อืม เอางี้ พี่ให้ก้อยไปคิดดูก่อนก็ได้ พี่เห็นแล้วแหละกระแสในอินเทอร์เน็ต ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขาสิ
ค่ะ พี่อ้อน
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เจริญพรโยมก้อย ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ เป็นยังไงบ้าง งานแสดงราบรื่นดีไหม
ไม่เชิงค่ะหลวงพี่
หลวงพี่ว่างานแสดงนี่ยากนะ เพราะเราต้องคอยทำให้คนอื่นเขาพอใจอยู่ตลอด ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็อยู่ในวงการนี้ได้ไม่นาน
ใช่ค่ะหลวงพี่ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะพอใจเราเสมอไปนะคะ
อืม หลักๆก็เป็นเรื่องของการทำให้คนอื่นเขาพอใจ แล้วโยมก้อยทำเต็มที่หรือยัง
อุ๊ย ขอบคุณครับ <coughs> นี่เราเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
ค่ะ ผู้หญิงค่ะ
อุ้ยโทษทีนะพี่เข้าใจผิดนึกว่าผู้ชาย
ค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออันอันค่ะ หนูเห็นพี่ก้อยในทีวี แต่ตัวจริงสวยกว่าเยอะเลยนะคะ
อืมปากหวาน <laughs> แล้วทำไมเราผมสั้นกุดแบบนี้ล่ะเหมือนเด็กผู้ชายเลย
อืม พอดีเพิ่งบวชเสร็จค่ะ โครงการลากแก้วที่วัดนี่เองค่ะ
แล้วผมสั้นขนาดเนี้ยเวลาไปโรงเรียนไม่กลัวเพื่อนผู้ชายเขาล้อหรอ
ก็รอนะคะ แต่ก็เริ่มชินแล้วค่ะ เป็นธรรมดา มีคนชอบ ก็ต้องมีคนไม่ชอบค่ะ
นั่นสินะ
พี่ก้อยคะ พอดีพระอาจารย์บอกให้หนูพาพี่ก้อยไปเลือกหนังสือ พี่ก้อยพอจะสะดวกไหมคะ
เอาสิจ๊ะที่ไหนล่ะ
ตรงนี้แหละค่ะ ห้องสมุด ฉันไปกันเลยดีกว่านะคะ
ไป
เรื่องราวของชีวิตไม่ต่างอะไรจากละคร อาจเรียกได้ว่าเป็นละครแห่งชีวิต เพราะชีวิตเป็นโรงละครใหญ่ ทุกชีวิตมีลีลาในตัวเอง บทบาทและลีลาย่อมแตกต่างกัน
น้องเล่าเรื่องสนุกให้ฟังตอนช่วงบวชแม่ชีน้อย ทุกๆครั้ง อันอันจะได้รับหน้าที่สำคัญในการดูแลคนอื่นๆเสมอ อันอันบอกว่า ไม่สำคัญว่าใครจะมองเรายังไง แค่ทุ่มเทสติปัญญา และตั้งใจกับสิ่งที่เราจะทำให้เต็มที่ โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ตรงที่มันเขียนว่าอาการของแวววันยังไม่ดีขึ้น
อืม ใช่จ้ะ
อาการของแวววันยังไม่ดีขึ้น แวววันได้ขอแพทย์ของเธอพาเธอออกไปข้างนอกเพื่อสูดอากาศภายนอกที่สดชื่นอีกครั้ง
ขอโทษจ้ะอันอัน พี่มัวแต่ คิดเรื่องไร้สาระนิดหน่อย คือ มีแฟนนิยาย ที่เขาไม่อยากให้พี่เล่นเรื่องนี้ เพราะเขาบอกว่าพี่ไม่เหมาะกับบทนี้
พี่ก้อยคะ ลองอีกทีไหมคะ อันอันเชื่อค่ะว่าพี่ก้อยทำได้ อืม ผมขอโทษ ที่ไม่สามารถทำให้คุณ กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้ง
ไม่เป็นไรค่ะ คงมีหลายคน ที่อยากจะให้ฉันหายไปจากโลกใบนี้ เรื่องมันจะได้จบจบสักที ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าชีวิตคนเรามันจะสั้นแบบนี้ แต่อย่างน้อย ฉันก็ดีใจ ที่ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันเชื่อ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นคุณค่าก็ตาม
เก่งมากเลยค่ะพี่ก้อย หนูจะรอดูละครเรื่องนี้นะคะ
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ก็ช่วยพี่ก้อยต่อบทละครค่ะ
ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าอะไรที่หล่อหลอมให้น้องอันอัน ถึงเลือกตัดสินใจบวชด้วยตัวเอง จากการหาความรู้ทั้งจากทางโลกและทางธรรม ก็เพราะเรามีคนที่รัก และคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ด้วยศรัทธาที่เรามี และเมื่อนั้นเอง เรานั่นแหละ จะเป็นตัวของตัวเองได้ดีที่สุด พี่อ้อนคะ ก้อยตัดสินใจแล้วค่ะ
ปัจจุบัน วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกยังคงจัดกิจกรรม
แค่มีเธอ
รากแก้วศาสนทายาทอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นห้องเรียนพุทธศาสตร์แห่งใหม่สำหรับเยาวชน ให้เห็นคุณค่าของธรรมะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจต่อตนเองและผู้อื่น
อืม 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 แค่มีเธอ